สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่อุ๊ก็จะมาวาดแพนเค้กนะคะ เป็นรูปการ์ตูนนะคะ Sonic the Hedgehog ให้น้องๆดูนะคะ จริงๆ Sonic เนี่ยค่ะพี่อุ๊เนี่ยเห็นเขามานานละแวบๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้จัก คือก็แบบเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้เนี่ยว่าเขาอะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมนะคะ วิดีโอเกมของบริษัทเซกาที่แบบถือว่าเป็นเขาว่าคู่แข่งกับ Nintendo ซึ่งก็มี Mario เป็นตัวนำโชคนั่นเองนะคะ คือ Sonic เนี่ยก็คือเป็นเม่นนะคะในตัวการ์ตูนนะ แล้วก็มีโปรแกรมเมอร์ที่สร้างเขามาจากแนวคิดที่ว่าเป็นตัวละครเม่นสีฟ้านะคะ ที่วิ่งได้เร็วระดับความเร็วเสียงนะคะ คือก็น่ารักดีอะพี่อูแบบเห็นเขาแล้วก็ชอบนะคะ แล้วก็ Sonic เนี่ย ก็ได้รับความนิยมสูงมากนะคะในช่วงที่กำเนิดขึ้นมาใหม่ๆนะคะ จนแซงมาริโอเลยก็ว่าได้นะคะ ช่วงปีคศ 1993 นะคะ แล้วก็ปรากฏตัวในกีฬาต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็เคยเซกาบริษัทเซกาเองเนี่ยก็เคยสนับสนุนทีมกีฬาฟุตบอลของญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็ทำให้ Sonic เนี่ยก็คือไปปรากฏอยู่ในชุดแข่ง จากนั้นก็ในการแข่งรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีปรากฏ Sonic ขึ้นด้วยนะคะ โอ้โห ดังมากเลยนะคะ อุปนิสัยทั่วไปของ Sonic นะ ก็เป็นคนแจ่มใสมองโลกในแง่ดีนะคะ และก็ใจร้อนนะคะ ชอบมักทำเรื่องราวต่างๆด้วยความรวดเร็วนะคะ น้องๆเป็นแบบ Sonic ไหม ใจร้อนชอบทำอะไรรวดเร็วนะคะ พี่อุ๊บางครั้งก็เป็นนะ บอกเลยว่าบางทีก็รู้สึกว่าอยากให้เสร็จเร็วๆอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วคือ การเป็นคนใจเย็นนะคะ ค่อนข้างจะดีกว่านะคะ สังเกตไหมบางทีพี่อุ๊ก็พูดเร็วเห็นไหมคะ ก็พยายามจะพูดให้ช้าลงเหมือนกันนะคะ แต่ว่า Sonic เนี่ยเป็นคนจิตใจดีมากนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คิดอะไรนะคะ แต่ Sonic เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบความพ่ายแพ้ และชอบความท้าทายนะคะ หลายครั้งที่เขายอมเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆเนี่ยเพราะถูกท้าทายนะคะ เคยไหมคะที่บางครั้งเนี่ยน้องๆอาจจะแบบโดนเพื่อนท้าหรือโดนเพื่อนล้อแล้วไปทำอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ดีนะคะ เพราะว่าบางทีมันเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายนะคะ อย่างเช่นว่าท้าให้ทำอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องหัดปฏิเสธบ้างนะคะ เพราะว่าโซนิกเนี่ยพูดปฏิเสธคนไม่เป็นนะคะ ซึ่งก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเขาก็ต้องทำอะไรในสถานการณ์ที่เขาไม่อยากจะทำนั่นเองนะคะ เขาก็ใช้การวิ่งหนีแทนในบางครั้งนะคะ ไม่กล้าพูดปฏิเสธนะคะ หรือบางครั้งก็เวลาเจอหน้าเอมมี่ก็จะวิ่งหนีนะคะ นอกจากนี้ก็คือแต่แท้จริงแล้วเนี่ยโซนิกก็เป็นคนดีนะคะ มักจะเสียสละเพื่อส่วนรวมของตัวเองก่อนเสมอนะคะ ก็เนี่ยค่ะระหว่างที่ น้องๆเคยสังเกตไหมว่าทำไมพี่อุ๊เนี่ยสามารถจะวาดแพนเค้กได้แบบ ได้อย่างสะดวกแล้วก็สบายมากๆและไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพี่อุ๊เองเนี่ยใช้เตาแพนเค้กนะคะ แบบที่เป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วเตาที่พี่อุ๊ใช้เนี่ยเป็นเตาของยี่ห้อ Fryer King นะคะ จริงๆแล้วคือมันเป็นเตาเครปนะ แต่ว่าพี่อุ๊เนี่ยตอนแรกเนี่ยที่วาดแพนเค้กเนี่ยก็ได้ลองวาดบนกระทะธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เอาไปตั้งบนเตาแก๊สนะคะ แต่สิ่งที่เกิดก็คือว่ามันไหม้นั่นเอง แล้วก็มันก็ร้อนนะคะ คือพอบางทีเราวาดเนี่ย บางทีแป้งมันก็ไหลอย่างเงี้ย วาดแล้วก็ไหลรวมกัน วาดการ์ตูนไปรวมกันเป็นก้อนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีความสุขเลยนะคะ แต่พอมาใช้เตาเครปลอง adapt เองนะ เอาเตาเครปเนี่ยมาวาดแพนเค้ก อันเนี้ยก็รู้สึกว่ามันสบายมากเลย ตอนที่พี่อูวาดเนี่ย พี่อูคือยังไม่ได้เปิดไฟนั่นเองนะคะ แต่พอวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงจะเปิดไฟ เนี่ยเห็นไหมคะ พี่อูเปิดไฟเป็นระดับ light ตรงนี้คือยังไม่ต้องเปิดสุดนะ light เนี่ยคือเป็นระดับตรงกลาง พอวาดเสร็จแล้วถึงจะเปิดนะคะ แล้วก็พอแป้งมันเริ่มสุกแล้วเนี่ย พี่อูก็จะเอาแป้งแบบไม่ผสมสีเนี่ยระบายลงไปทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เนี่ยก็อยู่ในระดับ light เนี่ยค่ะจนสุก ข้อดีนะคะก็คือแพนเค้กที่เราวาดนะคะ ไม่มีโอกาสจะไหม้เลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยมากๆสำหรับน้องๆด้วยนะคะ ใครอยากฝึกวาดนะคะ พี่อูแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูป ง่ายๆสไตล์พี่อุ๊กันด้วยนะคะพี่อุ๊มีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะแอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อุ๊นะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อุ๊มีเป็นไฟล์ PDF แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อุ๊ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ